เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้น อำเภอเขื่องในเกิดเหตุอุทกภัย สาเหตุอันเนื่องมาจากพายุโซนร้อนซูลิก ทำให้เกิดมีน้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรจำนวน เก้า ตำบล ห้าสิบหก หมู่บ้าน พื้นที่เสียหายจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า ไร่ สำนักงานเกษตรอำเภอเขื่องใน ดำเนินการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายด้านการเกษตร ร่วมกับคณะอนุกรรมการตรวจสอบความเสียหายด้านการเกษตร ระดับหมู่บ้าน โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นประธานกรรมการ สมาชิกสภาเทศบาล สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และผู้แทนเกษตรกรที่ประสบภัยจำนวนสองคน เป็นกรรมการ ตามคำสั่งอำเภอเขื่องในที่ ห้าสองสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องแต่งตั้งคณะอนุกรรมการตรวจสอบความเสียหายด้านการเกษตร ระดับหมู่บ้าน ให้มีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ ให้เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว ได้แจ้งอข้อมูลความเสียหายเบื้องต้น และยื่นความจำนงขอรับการช่วยตามแบบกสศูนย์หนึ่ง พร้อมทั้งสำรวจความเสียหายจากภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในระดับหมู่บ้าน และสรุปรวบรวมเอกสารหลักฐานข้อมูลเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติ รายงานให้อำเภอทราบณสำนักงานเกษตรอำเภอเขื่องใน เมื่อคณะอนุกรรมการตรวจสอบความเสียหายด้านการเกษตร ระดับหมู่บ้าน ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลและรายงานให้อำเภอทราบแล้ว คณะอนุกรรมการตรวจสอบความเสียหายด้านการเกษตร ระดับตำบล ซึ่งประกอบด้วยกำนันตำบล เป็นประธานอนุกรรมการ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน กรรมการหมู่บ้าน ที่ได้รับมอบหมาย ผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลตำบล เป็นอนุกรรมการ และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ประจำตำบล เป็นอนุกรรมการและเลขานุการ ดำเนินการตรวจสอบ และบันทึกข้อมูลเกษตรกรที่ขอรับการช่วยเหลือตามแบบกสศูนย์หนึ่ง เข้าระบบการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยธรรมชาติ และจัดทำแบบรายงานกสศูนย์สอง เพื่อปิดประกาศหรือจัดเวทีประชาคม และส่งข้อมูลให้คณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับอำเภอหรือกชพอพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไป เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ นาฬิกา อำเภอเขื่องในจัดประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอเขื่องในหรือกชพอเขื่องใน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเขื่องในชั้นสอง เพื่อพิจารณาตรวจสอบและกลั่นกรองการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตามรายงานการประชุมประชาคมหรือปิดประกาศ ของคณะอนุกรรมการตรวจสอบความเสียหายด้านการเกษตร ระดับตำบลที่ส่งให้คณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับอำเภอพิจารณา และในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา จังหวัดอุบลราชธานีจัดการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ จังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายภพผู้สมปองรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานการประชุม เพื่อพิจารณาการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านพืช ณ ห้องประชุมสำนักงานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดอุบลราชธานีชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีเกษตรกรขอรับการช่วยเหลือในพื้นที่ หก อำเภอ รวมพื้นที่เสียหาย แปดพันสามร้อยห้าสิบหกจุดห้าศูนย์ ไร่ วงเงินรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ดล้านห้าแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ด บาท และที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ความช่วยเหลือ โดยใช้เงินทดรองราชการตามระเบียบกระทรวงการคลัง สรุปผลการพิจารณาการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืชของอำเภอเขื่องใน ใน เก้า ตำบลได้แก่ ค้อทอง สาธาตุ ธาตุน้อย แดงหม้อ สร้างถ่อ เขื่องใน นาคำใหญ่ ท่าไหและชีถวน โดยพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายเป็นพื้นที่นาข้าวทั้งหมด ซึ่งเป็นเกษตรกรจำนวน หนึ่งพันหกสิบสอง ราย พื้นที่ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไร่ วงเงินช่วยเหลือ สิบล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ บาท โดยยึดตามหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดรองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ให้ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริงไม่เกินครัวเรือน และ สามสิบ ไร่ในอัตราดังนี้ ข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท พืชไร่และพืชผักไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ผลไม้ยืนต้น และอื่นๆ ไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท ในระยะเวลาการเกิดเหตุอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเขื่องใน ลงพื้นที่ช่วยเหลือและตรวจสอบความเสียหาย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรอย่างเต็มความสามารถ และได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ตามหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือ ครบถ้วนในทุกขั้นตอน ตามแผนการดำเนินงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว